ฟังคลิปนี้จบเนี่ยลองกลับไปดูหิ้งพระที่บ้าน หรือจุดที่วางของขลังที่บ้านดูนะครับ ว่าที่บ้านของคุณเนี่ยมีสิ่งนี้อยู่หรือไม่ สวัสดีครับมิตรรักแฟนหลอนขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งครับอยู่กับผม1 nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเมื่อฟังจบ ลองกลับไปดูหิ้งพระของตัวเองที่บ้านหรือไม่ก็จุดที่พ่อหรือคุณแม่เนี่ยแหละครับวางของขลังคือบางคนเนี่ยไม่ได้ไปวางไว้ในหิ้งพระ แต่ไปวางไว้ตามพวกหลังตู้เย็นหลังตู้เสื้อผ้าหรือในตู้เก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองกลับไปเช็คดูเผื่อบางทีเนี่ยที่บ้านคุณอาจจะมีสิ่งนี้ที่ผมเนี่ยกำลังจะเล่าให้ฟัง เพราะผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับเขาได้เก็บของสิ่งนี้เอาไว้ ผมเชื่อว่าอาจจะมีเพียงแค่บางครอบครัวเท่านั้นแหละครับที่เก็บของแบบนี้เอาไว้ในบ้าน ยังไงนะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยอยากจะให้ลองฟังดูเผื่อบางทีเนี่ยเรื่องราวแปลกๆที่มันเกิดขึ้นภายในบ้านของคุณเนี่ย อาจจะเกิดเพราะสิ่งนี้ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังก่อนนะครับ อยากจะถามทุกคนครับว่าวันนี้ทุกคนฟังกันอยู่ที่ไหนกันบ้างอยู่จังหวัดไหนกันครับมีใครเปิดฟังหลอนตามสั่งครั้งแรกกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านใหม่หลังหนึ่ง โดยบ้านใหม่หลังนี้เนี่ยครับเป็นบ้านที่เพิ่งสร้างใหม่ๆมีการตั้งศาลพระภูมิ ดูเป็นบ้านที่จะปลอดภัยไม่น่าจะมีเรื่องสยองขวัญอะไรเกิดขึ้นหรอกนะครับ แต่ทว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นสิครับ เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องราวที่ทีมงานของผมเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์เจ้าของเรื่องราวคนหนึ่งมาชื่อว่าคุณบรีสนะครับ เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวของเขาเอง ซึ่งไม่คิดเลยครับว่าเหตุที่ทำให้เขาได้เจอกับเรื่องสยองขวัญแปลกๆภายในบ้านเนี่ยมันเป็นเพราะสิ่งนี้ เหตุการณ์เนี่ยต้องพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ9ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยคุณบีทได้ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง เขาก็ได้ไปพบเจอกับสาวสวยคนหนึ่งซึ่งทำงานที่โรงงานเดียวกันนี่แหละครับชื่อว่าคุณเก๋ ทั้งสองเนี่ยคุยกันอยู่หลายเดือน สุดท้ายก็ตกลงปรงใจที่จะคบหากันเป็นแฟน ในช่วงที่คบกับคุณเก๋ใหม่ๆนี่แหละครับ มันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คุณเก๋เนี่ยซื้อบ้านใหม่พอดี บ้านที่ซื้อเนี่ยก็จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีครับ หมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้เนี่ย ก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เพิ่งจะสร้างขึ้นใหม่ด้วย คนที่เข้าไปอยู่ที่นี่เนี่ยก็คือน้อยมาก มีคุณเก๋แล้วก็พี่สาวของคุณเก๋นี่แหละครับที่เป็นกลุ่มแรกๆที่เข้าไปอาศัยในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ โดยบ้านใหม่ของคุณเก๋เนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์หลังที่2บ้านหลังแรกเนี่ยมีคนอยู่แล้วแต่หลังที่3 4 5เป็นต้นไปเนี่ย ยังไม่มีลูกบ้านเข้ามาพักอาศัย ตอนที่เขาเนี่ยแหละครับคบกันในช่วงเดือนแรกเนี่ย คุณเก๋กับพี่สาวก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่เดือนต่อมาเนี่ยก็มีการตั้งศาลพระภูมิที่บ้าน ซึ่งตัวของเขาเองนี่แหละครับก็ได้ไปช่วยงานที่บ้านใหม่ของคุณเก๋ด้วย ครั้งแรกที่ได้ไปบ้านของคุณเก๋เนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกผิดปกติหรือสัมผัสสิ่งที่ว่ามองไม่เห็นอะไรได้เลย บ้านใหม่นี้เนี่ยมันร่มรื่น อากาศถ่ายเท ไม่อึดอัด ก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่ดีหลังหนึ่งเลยแหละครับ ด้วยความที่ว่าเป็นบ้านสร้างใหม่ แน่นอนว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ากลัว ตัวเขาเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปค้างคืนที่บ้านใหม่ของคุณเก๋อยู่บ้างถ้าหากเป็นช่วงที่พวกเขาเนี่ยเข้ากะตรงกัน หรือช่วงที่เขาเนี่ยมีเวลาว่าง เขาก็จะมาหาคุณเก๋ที่บ้านใหม่ แน่นอนว่าก็ไม่ได้เจออะไรเลยหรอกครับ คุณเก๋ก็อยู่ที่บ้านนั้นเป็นประจำ หรือพี่สาวเนี่ยที่นานๆจะมาอยู่เองเนี่ย ก็ไม่มีใครเจอเรื่องอะไรแปลกๆเช่นเดียวกันมาก่อน จนกระทั่งเขากับคุณเก๋ได้คบกันประมาณ6เดือน มีอยู่วันหนึ่งที่เขาเนี่ยแหละครับทั้งสองคนเนี่ย ว่างตรงกันพอดี ตัวของคุณบีทก็เลยไปหาคุณเก๋ที่บ้าน ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเหมือนคู่รักทั่วๆไปนี่แหละครับ เย็นมาเนี่ยเขาก็นอนค้างอยู่ที่นั่น เช้าเนี่ยก็ค่อยกลับบ้าน เขากับคุณเก๋เนี่ยก็เข้านอนกันช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม ซึ่งพอหัวถึงหมอนเนี่ยก็คือหลับสนิทตามปกติ แต่ว่าหลังจากที่หลับไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ช่วงเวลาประมาณ ตีหนึ่ง ตัวของเขาดันสลึมสลือตื่นขึ้นมา เพราะว่าได้ยินเสียงบางอย่างเนี่ยดังมาจากผนังห้องข้างๆซึ่งมันเป็นห้องของพี่สาว ที่วันนี้เนี่ยพี่สาวไม่ได้อยู่ เสียงเนี่ยมันเหมือนกับเสียงเครื่องปรินเตอร์ ที่กำลังทำงาน มันเหมือนกับมีใครกำลังปริ้นเอกสารอะไรสักอย่าง มันดังคือแล้วมันก็หยุด มันดังแล้วมันก็หยุดดังดังหยุดหยุดแบบนี้เป็นนาที ซึ่งพอเขาได้ยินเสียงปรินเตอร์เนี่ยเขาก็ตกใจมากเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าปรินเตอร์ที่บ้านของคุณเก๋เนี่ย มันพังไปตั้งนานแล้ว เดิมทีที่มันอยู่ในห้องเก๋เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันก็ปริ้นได้ดีๆนี่แหละครับ หลังจากที่มันเสียเนี่ย คุณเก๋ก็เลยยกไปไว้ห้องพี่สาว ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ย เครื่องปริ้นเนี่ยก็ยังคงไม่ได้เอาไปซ่อม และมันก็ไม่ได้ถูกเสียบปลั๊กเอาไว้อย่างแน่นอน ตัวของเขาเนี่ยนอนฟังเสียงปรินเตอร์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเงียบลง คิดในใจว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงวะ เสียงปรินเตอร์เนี่ยมันจะดังได้ไงทั้งที่มันไม่ได้เสียบปลั๊ก สุดท้ายนี่แหละครับ เขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเสียงที่ดังมาจากบ้านหลังแรกก็เป็นไปได้ จากนั้นเนี่ยเขาก็หลับไป เช้าวันต่อมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคุณเก๋ เพราะว่าเขายังไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับว่าเสียงเนี่ยมันดังมาจากห้องพี่สาวหรือเปล่า อีกอย่างคือถ้าบอกไปเนี่ย คุณเก๋ช็อกแน่ครับเพราะว่าคุณเก๋เนี่ยเป็นคนที่กลัวผี ถ้าบอกไปเนี่ยไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวอย่างแน่นอน จนเวลาเนี่ยก็ล่วงเลยผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ กะของเขาแล้วก็ของคุณเก๋เนี่ยก็ได้เวียนมาตรงกัน ก็เลยได้ไปหาคุณเก๋ที่บ้าน ซึ่งเขาเองเนี่ยก็นอนค้างบ้านคุณเก๋1คืน คืนนั้นเนี่ยเขานอนหลับสนิทตลอดทั้งคืนเลย ไม่ได้เจอ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจนกระทั่งถึงเวลาตี 5ก็ลุกตื่นอาบน้ำอาบท่าไปส่งแฟนที่ทำงาน หลังจากที่ส่งเสร็จเนี่ยก็กลับมานอนต่อที่ห้อง ขณะที่เขาเนี่ยกำลังเคลิ้มๆอยู่ อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆเป็นเสียงที่ดังมาจากตรงปลายเตียง เสียงมันเหมือนกับคนร้องในลำคอดัง อืม อืม ลักษณะเสียงเนี่ยเหมือนคนไม่ค่อยพอใจ แต่พูดไม่ได้ เสียงมันดังอยู่ประมาณ 5-6 ที คล้ายๆกับใครบางคนที่กำลังพยายามจะพูดแต่ปากเนี่ยมันอ้าไม่ออก เขาเนี่ยก็หันไปมองตามที่มาของเสียง แล้วก็ได้เห็นว่าตรงปลายเตียงเนี่ย มันมีเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่ๆ ผิวเนี่ยดำๆดูผิดแปลกไปจากคนทั่วๆไป ซึ่งเขาเนี่ยไม่เคยเห็นชายคนนี้มาก่อน เขารู้สึกกลัวมากเพราะร่างนี้เนี่ย มันสูงจนหัวเกือบจะชนเพดาน ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่คน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ได้เห็นว่า มันเนี่ยพยายามที่จะร้องอื้ออื้ออื้ออะไรอยู่นี่ ตอนนั้นเองนั่นแหละครับเขารู้สึกสับสนแล้วก็งงมาก นี่มันเป็นความจริงหรือเป็นความฝันกันแน่ ทีแรกเนี่ยเขาคิดว่าเป็นความฝัน เพราะว่าที่บ้านของเก๋แฟนเขาเนี่ย ตั้งศาลพระภูมิแล้ว มันจะมีผีเข้ามาหลอกในบ้านได้ยังไง สุดท้ายนี่แหละครับเขาก็เลยแกล้งหลับตาแล้วก็พยายามทำเป็นจะหลับต่อ เหตุการณ์นี้เนี่ยที่เขาได้เจอ เขาก็ยังคงตัดสินใจที่จะไม่เล่าให้กับแฟนฟังเหมือนเดิม เวลาผ่านไป จนกระทั่งพวกเขาเนี่ยแหละครับได้ว่างตรงกันอีกครั้ง เขาก็ได้มาหาคุณเก๋ที่บ้านเหมือนเดิม ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปตามปกติ เขาอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวเข้านอน พอหลังจากหลับไปนี่แหละครับตลอดทั้งคืน ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเจออะไรที่มันแบบผิดปกติ จนเวลาตี 5ก่อนที่จะลุกไปส่งเก๋ไปที่ทำงาน จากนั้นเนี่ยเขาก็จะกลับมานอนต่อ คือคราวนี้นี่แหละครับในใจแอบหวั่นๆว่าจะเจออีกไหม เพราะว่าเหตุการณ์นี่แหละครับมันก็จะคล้ายกับครั้งก่อนที่เขาได้เจอ คือหลังจากที่ตื่นไปส่งแฟนเสร็จปุ๊บเนี่ยครับคุณบีทแกก็จะกลับมานอนที่บ้านของคุณเก๋แฟนของเขาเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่2ครับที่เขาเนี่ยกลับมานอนแล้วรู้สึกว่า มันจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกไหม ซึ่งปรากฏว่าในตอนที่เขาเนี่ยกำลังจะเคลิ้มหลับ เสียงที่เคยได้ยินมันก็กลับมาอีกแล้วครับที่เสียงดัง ลักษณะคราวนี้เนี่ยมันเหมือนกับคราวที่แล้ว แต่น้ำเสียงเนี่ยมันเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เหมือนต้องการจะไล่เขาออกจากที่นี่ เขาก็แอบเหลือบไปมองนี่แหละครับ ก็ได้เห็นคนชายตัวใหญ่ๆตัวดำๆร่างเดิมนี่แหละ ก็ยังยืนอยู่ที่เดิมจุดที่เคยเห็นเมื่อครั้งก่อน เริ่มคิดแล้วล่ะครับว่ามันไม่น่าจะใช่ความฝัน นี่น่าจะของจริง แต่มันมีเรื่องที่เขาเนี่ยยังสงสัยอยู่ว่า ถ้าเกิดว่านี่คือผี วิญญาณผีตนนี้เนี่ย มันมาจากไหน ทั้งที่บ้านเนี่ยก็ตั้งศาลพระภูมิ มันไม่น่าจะมีดวงวิญญาณอื่นเข้ามาได้ หรือว่าเป็นวิญญาณของเจ้าที่ แต่ทำไมเจ้าที่เนี่ยถึงมาในลักษณะที่น่ากลัว ถ้าหากเป็นวิญญาณที่อยู่ในบ้าน ทำไมเนี่ยเขาถึงไม่สามารถสัมผัสอะไรแบบนี้ได้มาก่อน ซึ่งระหว่างที่เขานี่แหละครับกำลังนอนคิดอยู่นี้ มันก็มีแรงจากไหนไม่รู้นี่แหละครับมาดึงขาของเขา จนตัวของเขาเนี่ยหล่นลงมาจากเตียงเสียงดังตุ๊บ คือแรงที่ดึงเนี่ย มันเยอะมากมันเหมือนกับคนตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนตัวเล็กอะไร การที่จะดึงให้เขาตกเตียงได้ขนาดนี้เนี่ย คือมันต้องมีคนที่แบบแรงเยอะจริงๆในการดึงกระชากลงมา คราวนี้นี่แหละครับจากง่วงๆนอนอยู่บนเตียง หล่นมาที่พื้นเสียงดังตุ๊บเนี่ย ถึงกับตื่นเต็มตาเลยนะครับ พอตื่นมาเขาก็รีบลุกขึ้นไปเปิดไฟทั่วห้อง ไม่กล้าที่จะหลับต่อ ความรู้สึกเนี่ยคือมันกลัวชายคนนั้นมากๆแต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็ยังไม่กล้าบอกกับแฟน เพราะไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงเนี่ย ดวงวิญญาณที่เขาเห็นที่เป็นชายตัวใหญ่ๆเนี่ยครับ มันมาจากไหน ไอ้ความสงสัยนี้มันก็ยังคงเก็บไว้ในใจของเขาเสมอ จนกระทั่งพวกเขาสองคนนี่แหละครับ ว่างก็เวียนวนมาเจอกันอีกครั้ง คือที่ผ่านมานี่แหละครับเขาเนี่ยหากว่าไม่ได้ว่างตรงกับคุณเก๋เนี่ยเขาก็จะไม่ได้มาอยู่ที่บ้านนี้ก็จะไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง คุณเก๋ก็ใช้ชีวิตไปตามภาษาของผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละครับที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ซึ่งเธอเองก็ไม่เคยเล่าเรื่องราวอะไรกับคุณบีทได้ฟังเลย ว่าเธอเนี่ยเจออะไรแบบไหนยังไง เขาเนี่ยครับวนกลับมาเจอเธออีกรอบหนึ่ง ก็ได้มานอนที่บ้านของเก๋เหมือนเดิมทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติเลย คืนนั้นเนี่ยก็เข้านอนเวลาเดิมครับทั้งคืนก็ไม่เจออะไร แต่พอถึงเวลาตี 5ลุกไปส่งคุณเก๋ที่ทำงาน แล้วจะกลับมานอนทีไรนี่แหละครับ จะใจตุ้มๆต่อมๆคิดว่าเขาคงจะไม่ได้โชคร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง จะมาเจอผีอะไรทุกครั้งที่กลับมาที่บ้านแฟน แต่ปรากฏว่ารอบที่3นี้นะครับ เขาล้มตัวลงนอนได้ไม่กี่นาที ไอ้เสียงคนแบบอึ้มอึ้มอึ้มอะไรเนี่ยมันก็ดังขึ้นมาอีกภายในห้อง คือตอนนั้นเนี่ยเขานอนตะแคงอยู่เสียงมันก็ดังขึ้น ก็เลยพลิกตัวหันหน้าไปดู ปรากฏว่าไอ้จังหวะที่พลิกตัวนี่แหละครับ เขาได้เห็นว่าไอ้ชายคนตัวใหญ่ๆตัวดำๆที่มันเคยยืนอยู่ปลายเตียงเนี่ย รอบนี้มายืนค่อมตัวเขาอยู่บนเตียง แล้วก็ตะโกนเสียงอื้ออื้ออื้อเนี่ยใส่ ด้วยความกลัวเนี่ยเขาก็พยายามที่จะดิ้นหนีครับแต่มันก็เหมือนกับโดนผีอำ ตัวก็ขยับไปไหนไม่ได้ เขาก็พยายามดิ้นดิ้นครับไอ้ร่างใหญ่ๆของชายคนนั้นเนี่ยก็คือยืนค่อมขาเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างตัวของเขาที่กำลังนอนตะแคงครับ ขาชายคนนั้นเนี่ยคือยืนอยู่ซ้ายอยู่ขวาแล้วก็ก้มลงมามองเขาทำเสียงอื้อใส่ สุดท้ายครับ เขาตัดสินใจนึกถึงครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองให้ท่านช่วยเหลือในใจก็ท่องบทสวดชินบัญชร ทีแรกเนี่ยเงาดำนั้นเหมือนมันจะไม่พอใจและมันก็โกรธมาก เขารู้สึกถึงแรงกดทับที่มาทับตัวเขาจนเขาแทบจะหายใจไม่ออก แต่ว่าหลังจากที่ท่องคาถาชินบัญชรไปได้ประมาณครึ่งบท ไอ้แรงกด เสียงร้อง มันค่อยๆเบาลงเบาลง จนกระทั่งเนี่ยมันหายไป แต่ระยะเวลากว่ามันจะหายไปเนี่ยคือนานมาก พอมันหายไปเท่านั้นแหละครับเขาก็รีบลุกขึ้นไปเปิดไฟให้สว่างทั่วห้องเหมือนเดิม แล้วก็ไม่กล้าที่จะนอนต่อ สิ่งที่เขาเจอเนี่ยเขามั่นใจครับ มันต้องเป็นผีอย่างแน่ แต่มันไม่รู้ว่ามันเป็นผีอะไร มันอยู่ที่นี่หรือมันเข้ามาได้ยังไงอะไรยังไงกันแน่ คราวนี้ครับเขาจะเก็บเรื่องราวเรื่องนี้มาเป็นความลับอีกไม่ได้แล้ว คงจะต้องมีการบอกแฟนแล้วล่ะครับว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พอไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องเจอผีหลอกทุกครั้งที่กลับมานอนที่บ้านนี้ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเขาเจอมา3ครั้งติดแล้ว วันนั้นเนี่ยเขาก็รอจนคุณเก๋นี่แหละครับกลับมาจากที่ทำงาน ซึ่งพอเก๋กลับมาถึงบ้านเนี่ย เขาก็ถามเลยแหละครับเปิดประเด็นคำถามขึ้นมาเลยว่า เก๋ ถามจริงๆนะ ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงผีหรืออะไรหรือเปล่าที่มันไม่ใช่ของมงคลน่ะ ได้เอาของอะไรไม่ดีเข้ามาในบ้านไหม ตอนนั้นนั่นแหละครับคิดว่าคุณเก๋เนี่ยอาจจะไปเอาของอะไรไม่ดีเข้ามาในบ้าน เพราะช่วงนั้นเนี่ยคนยังไม่ได้ตื่นรู้เรื่องของพวกของรางวัตถุมงคลอะไรมากมาย คืออะไรที่แบบหลายๆคนคิดว่าบูชาแล้วจะโชคลาภดีเนี่ยก็จะเอามาบูชาหมด ไม่ได้ดูว่าสิ่งนั้นเป็นของดีไหมหรือไม่ดี คุณเก๋ก็ตอบกลับมาประมาณว่าไม่มีนะช่วงนี้ไม่ได้เอาของอะไรใครมาเลย เขาก็ถามว่าแล้วศาลพระภูมิที่บ้านน่ะ ได้เลี้ยงได้วางของอะไรเซ่นไหว้ท่านไหม คุณเก๋ก็บอกว่าทำปกตินั่นแหละครับก็คือแบบวางของให้วางไหว้อะไรต่างๆ คุณเก๋ก็เลยถามตัวของเขากลับมาว่าเขาเจออะไรมาหรอทำไมถามอะไรแปลกๆแบบนี้ ตอนนั้นนั่นแหละครับ ก็เลยตัดสินใจ เล่าสิ่งที่เจอทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่คืนแรกให้กับคุณเก๋ได้ฟัง ซึ่งพอได้ฟังเนี่ยเธอก็ตกใจมาก เธอบอกว่าเพื่อนของเธอเองเนี่ยที่เคยมานอน ก็เจอแบบนี้เหมือนกัน วันนั้นเนี่ยเพื่อนสนิทของเธอมานอนที่บ้าน ปรากฏว่าก็เห็นชายตัวใหญ่ๆนี่แหละ คือตัวเนี่ยสูงจนแทบจะถึงเพดาน ยืนอยู่ปลายเตียงแล้วก็ส่งเสียงไล่ เหมือนกับที่เขานั้นได้ยินไม่มีผิด ตอนแรกที่เพื่อนสนิทมาเล่าให้ฟังเนี่ย เธอก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะว่าตั้งแต่อยู่ที่บ้านหลังนี้มาเนี่ยไม่เคยเจออะไร พี่สาวก็ไม่เคยเจอ ก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปคิดว่าเพื่อนนี่แหละครับ น่าจะแบบว่าคิดไปเอง หรือไม่ก็อาจจะฝันละเมอ หรือดูหนังเยอะอะไรประมาณอย่างนี้ จนวันที่ตัวของเขาเนี่ยนะครับมาเล่าเรื่องราวเรื่องนี้ให้ได้ฟังเนี่ย เธอก็เลยนึกถึงเรื่องที่เพื่อนสนิทบอกขึ้นมาได้ ตัวของเขาเนี่ยก็เลยบอกกับเธอไปประมาณว่า งั้นเธอพาเขาไปดูที่หิ้งพระหรือที่เก็บพระหน่อย เผื่อว่ามันจะไม่มีอะไรไม่ดีเนี่ยแฝงมา เธอก็เลยพาเขาเนี่ยแหละครับไปดูที่หิ้งพระ คือที่บ้านนี่แหละครับมันจะมีตู้เก็บของพวกวัตถุมงคลอะไรไว้อยู่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็หยิบของในตู้ให้ดูทีละชิ้นทีละชิ้น เช่นว่าพระองค์นี้คุณพ่อให้มา สายสิญจน์อันนี้เป็นของวัดนู้นวัดนี้ ซึ่งทุกอย่างที่หยิบออกมาเนี่ยมันก็ดูเป็นของดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพระเอ่ยสายสิญจน์เอ่ยน้ำมนต์เอ่ย ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไป แต่หลังจากที่ดูจนหมดตู้เนี่ย ก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแปลกๆมันไม่มีกุมารทองไม่มีลักยม ไม่มีพวกเครื่องรางอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าจะต้องเจอสิ่งแบบนี้เลย เขาก็ยิ่งงงใหญ่เลยครับ คือถ้าหากว่ามันไม่ใช่วิญญาณที่ได้มาจากของแล้วเนี่ย แล้วไอ้ผีตัวนั้นเนี่ยทั้งที่เพื่อนสนิทของเธอเจอรวมไปถึงเขาเองที่เจอเนี่ย มันมาจากไหน คราวนี้นี่แหละครับก็เลยให้เก๋เนี่ยพาไปดูในแต่ละห้องหน่อย เผื่อว่ามันจะมีของไม่ดีเนี่ยซ่อนอยู่ในห้องอื่นๆ เขาสองคนเนี่ยพากันเดินทั่วบ้าน ทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขก ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องพี่สาว พวกเขาใช้เวลาหาอยู่หลายชั่วโมงก็ไม่เจออะไรที่มันผิดปกติ จนกระทั่งห้องสุดท้ายนี่แหละครับ ก็คือห้องนอน ที่เขาสองคนเนี่ยใช้หลับใช้นอนกันในทุกๆวัน พวกเขาก็หากันทุกซอกทุกมุมเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นใต้เตียง หลังตู้ ในตู้ ในกระเป๋ากระเป๋าเดินทาง ซอกหลืบต่างๆแต่ก็ไม่ได้เจออะไร เขาเนี่ยยืนเท้าสะเอวแบบหัวเสีย เพราะว่าหาอะไรก็หาไม่เจอ แต่เซนส์เขานี่แหละครับมันบอกว่ามันมีบางอย่างเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอน ระหว่างที่กำลังยืนอยู่ในห้องของเก๋นี่แหละครับ สายตาของเขาเนี่ยก็กวาดมองไปทั่ว แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรผิดปกติ ขณะที่กำลังมองดูรอบๆเนี่ย ตัวของเขาก็ดันไปสะดุดตากับกล่องไม้ ที่วางอยู่บนพานสีทองตรงโต๊ะญี่ปุ่น ที่มันอยู่ข้างเตียงฝั่งที่เขานอน ก็เลยถามเก๋ครับว่าเก๋ นี่มันคือกล่องอะไรอ่ะ คุณเก๋ก็เลยบอกว่าอ๋อ กล่องนี้เหรอ กล่องนี้เนี่ยไว้ใส่พวกพระสายสิญจน์อะไรที่เขาให้มา เขาเนี่ยก็ไม่รอช้าครับมุ่งไปที่กล่องนั้น หยิบขึ้นมาเปิดดู คือปกติเนี่ยเขาจะเห็นกล่องนี้เป็นประจำแต่ก็ไม่รู้สึกสนใจหรือว่าสะดุดตาเลย เพราะมันก็เป็นเพียงแค่กล่องไม้ธรรมดาครับไม่ได้เป็นกล่องที่แบบว่าลงยันต์อักขระอะไรทั้งนั้น แค่ว่ามันวางอยู่บนพานสีทองเฉยๆ จนกระทั่งครั้งนี้นี่แหละครับ เขาเนี่ยก็ได้เปิดดู ซึ่งพอเปิดออกมาเนี่ยก็ได้เจอพวกเบี้ยแก้ แล้วก็สายสิญจน์ที่เก๋เนี่ยเก็บเอาไว้ เขาก็เปิดดูแล้วก็เห็นว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติ เบี้ยแก้เนี่ยก็เป็นสิ่งดีนะมันแก้พวกของคุณใส่อะไรต่างๆได้ สายสิญจน์อะไรเนี่ยเก๋ก็เก็บเอาไว้ แต่ว่ามันมีของอย่างหนึ่งที่เขาเนี่ย จำไม่ได้ว่าเขาเนี่ยเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนหรือว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเพิ่งจะมาอยู่ในกล่องนี้ภายหลัง ลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นผ้าดิบสีเหลืองๆเก่าๆ เหมือนกับจะถูกตัดแล้วก็พับเป็นทบๆชิ้นเล็กๆหลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นว่าผ้าเนี่ยครับ มันถูกพันด้วยด้ายสายสิญจน์สีค้ำๆเก่าๆ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ในใจของเขาเนี่ยมันบอกเลยครับว่าสิ่งนี้แหละที่คือตัวต้นเหตุเรื่องทั้งหมด เขาหยิบนั้นขึ้นมาครับแล้วก็ถามเขาว่า เก๋ นี่มันคืออะไรทำไมอยู่ในกล่องนี้ เธอก็ตอบมาด้วยท่าทีที่แบบสบายใจเลยนะครับไม่ใช่ว่าเธอจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยอ๋อเออหรือว่าอันนี้อะไรยังไง ก็ตอบขึ้นมาง่ายๆเลยครับว่าอ๋อ ก็ผ้าห่อศพของลุงนะ พอเขารู้สิ่งนี้คืออะไรเท่านั้นนั่นแหละครับ เขาตกใจมากจนเกือบจะโยนเศษผ้านี้ทิ้ง เขาก็ถามเก๋เสียงดังเลยครับว่าเก๋ เก๋เก็บไว้ทำไมเนี่ยผ้าห่อศพนะ เธอก็ได้อธิบายให้ฟังครับว่า ตอนลุงเสียเนี่ยยายได้เอาผ้าห่อศพแล้วก็สายสิญจน์ที่มัดตาสังของลุงเนี่ยเอามาตัดแบ่งให้กับหลานๆทุกคน พกติดตัวไว้ คือเขามีความเชื่อฝั่งทางบ้านนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย ซึ่งคุณเก๋เองเนี่ยแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บเอาไว้ในกล่องนี้พกเอาไว้ก็รู้สึกอุ่นใจมาโดยตลอดไม่ได้เจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดี พอเธอบอกอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกกับเธอไปครับว่า เอาสิ่งนี้ออกไปวัดไว้ก่อนได้ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นเพราะสิ่งนี้ที่ทำให้ได้เจอ ค่อยเอากลับมาได้ไหม เธอก็เลยบอกว่าได้ดิก็ลองดูเอาไปวางไว้ที่วัดก่อน หลังจากนั้น1 อาทิตย์ครับ เมื่อมีเวลาวันว่าง เขาก็ขับรถพาเธอนี่แหละครับเอาผ้าห่อศพแล้วก็สายสิญจน์มัตตาสังของคุณลุงเนี่ยไปไว้ที่วัด แล้วที่วัดที่เขาไปฝากไว้เนี่ยก็คือวัดพระบาทน้ำพุที่จังหวัดลพบุรี คือหลังจากที่เอาผ้าห่อศพไปฝากนี่แหละครับ เมื่อถึงวันที่เขาได้ไปนอนที่บ้านเก๋อีกครั้ง ปรากฏว่าเขาไม่ได้เจอไอ้เรื่องแปลกๆที่ว่ามีคนตัวใหญ่ๆตัวดำๆมายืนทำเสียงอะไรอย่างนี้อีก และครั้งต่อๆมาก็คือไม่เจอแล้วก็ไม่เจอไม่เจออีกเลย ทำให้เขานี่แหละครับสรุปได้ว่า สิ่งที่เจอในบ้านหลังนั้นนั่นแหละ มันคือวิญญาณของคุณลุงที่มากับผ้าห่อศพ แล้วก็สายสิญจน์ที่มัดตาสัง ซึ่งคงจะเป็นเพราะความเป็นห่วงลูกห่วงหลาน แกก็เลยมาปรากฏตัวให้ได้เห็น บวกกับว่าตอนที่เขาอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยเขาอยู่เพียงแค่คนเดียว เก๋ไปทำงาน ทำให้เขานี่แหละครับ ได้เจอกับดวงวิญญาณของคุณลุง ที่ดูเหมือนจะไม่พอใจ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงครับกับคุณบีท บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวมากนะครับ ยิ่งรู้สึกขนลุกมากตอนที่ว่าวิญญาณที่คุณบีทบอกว่า มันจะสัมผัสได้ตอนทุกครั้งเลยที่มานอนที่บ้านหลังนี้ เป็นวิญญาณของคุณลุงที่คุณเก๋นี่แหละครับ เอาผ้าห่อศพ กับสายสิญจน์มัตตาสังเอามาเก็บไว้ข้างๆเตียงเลย คือสำหรับผ้าห่อศพกับสายสิญจน์มัตตาสังคนตายครับ คุณผู้ฟังฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะพกกันเลยใช่ไหมครับใครจะไปเอาผ้าห่อศพกับสายสิญจน์ที่ผูกมือคนตายคือสายสิญจน์มัตตสังคือเราจะเห็นกันใช่ไหมครับว่าเวลามีคนเสียชีวิตหรือในหนังเนี่ยที่เขาจะศพจะนอนแล้วพนมมือใช่ไหมครับแล้วจะมีสายสิญจน์พันมีดอกบัวเสียบ ไอ้สายสิญจน์มัตตสังนี่แหละครับนี่ก็คือสายสิญจน์ที่อยู่ในมือของศพของคุณลุง ผ้าห่อศพก็คือผ้านั้นแหละครับที่เขาใช้ห่อศพก่อนที่จะนำไปเผา คือบางครอบครัวหรือบางคนนะครับเขาจะมีความเชื่อกันว่า ผ้าห่อศพผ้าเช็ดหน้าศพหรือสายสิญจน์มัดตาสังของญาติผู้ใหญ่ของคนในครอบครัวที่เสียชีวิต ญาติผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะคอยช่วยคุ้มครองปัดเป่าภัยอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยครับเพื่อให้ลูกหลานเนี่ย แคล้วคลาดปลอดภัยคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยอยู่ปกป้องตลอดเวลาแต่ว่าในอีกความเชื่อของคนเล่นของนะครับ สิ่งของพวกนี้เนี่ยมันสามารถนำไปทำเป็นของขลังมนต์ดำได้ ยิ่งเฉพาะผ้าห่อศพของผีตายโหงหรือผีตายทั้งกลมเนี่ยแหละครับ เรียกได้ว่าเป็น rare item เลย ยิ่งถ้าเกิดศพนั้นเฮี้ยนๆตายแรงๆแน่นอนครับผมไม่แนะนำให้ใครไปหาซื้อมาพกไว้นะฮะ เพราะเนื่องจากว่ามันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็โทษนะครับ ถ้าเกิดว่าไปพกอะไรพวกนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำเนี่ยผมไม่เคยเชื่อเลยนะว่ามันจะตอบแทนสิ่งที่ดีให้เราอย่างเดียว ผมว่ามันจะต้องมีเรื่องบางอย่างนี่แหละครับที่เราเนี่ยจะต้องตอบแทนสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน เหมือนหลายๆเรื่องราวครับที่มีคนเนี่ยไปเล่นของบูชาอย่างบางคนเนี่ยเล่นของแบบว่าบูชาขอให้ค้าขายดี แล้วพอลูกค้าเข้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย ก็หลงลืมไป สุดท้ายครับมันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่แลกกัน บางคนแลกด้วยชีวิต บางคนแลกด้วยสิ่งของที่รัก ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคนที่รัก หรือบางอย่างที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากจะสูญเสีย ยังไงนะครับของมนต์ดำของพวกนี้เนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรที่จะพกไว้ที่บ้านหรือพกติดตัวเลยด้วยซ้ำไป ยิ่งสายสิญจน์มัตตสังคนตายหรือผ้าห่อศพคนตายไม่ว่าจะเป็นของญาติพี่น้องของใครก็ตามครับไม่ควรจะพกเอาไว้ สาเหตุที่ผมว่าไม่อยากใช้พกไม่ใช่เพราะว่าจะไม่คนรอบข้างเจอผีเจออะไรนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ว่าการที่เราไปเอาของอะไรพวกนี้มานี่แหละครับ มันเป็นการผูกติดดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ยไว้ในชาตินี้ เขาก็จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดในชาติภพภูมิที่เขาเนี่ยจะควรจะต้องไป กลายเป็นว่าสิ่งของเหล่านี้นี่แหละครับ มันยังคงทำให้พวกเขาติดอยู่กับชาติปัจจุบัน ลองคิดเล่นๆนะครับ ถ้าคุณเอาของเขามาแล้ววันหนึ่งคุณเสียชีวิตไปเนี่ย ของเหล่านั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกส่งต่อดวงวิญญาณผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องเสียชีวิตไปนะครับก็ยังคงเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวในนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปเกิดใหม่สักทีเนี่ย คุณว่ามันเป็นการกักขังดวงวิญญาณเขาเอาไว้ไหมล่ะครับ คือเอาเข้าจริงๆนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับว่าของแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นโชคดีโชคร้ายอะไรครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราล้วนๆเลย ยังไงก็ถ้าเกิดจะไปหาพวกของขลังอะไรเนี่ย ก็ห้อยพระก็ได้ครับวัดดังๆพุทธคุณดีๆเนี่ยก็มีเยอะลองไปศึกษาดูนะครับส่วนพวกผ้าห่อศพหรือสายสิญจน์มัตตสังเนี่ยไม่ต้องเก็บไว้หรอกนะครับมันจะกลายเป็นว่า ของพวกนี้เนี่ย มันก็จะเหมือนแบบที่ผมบอกคือมันจะเป็นการล้างดวงวิญญาณญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องเราที่เสียชีวิตไปมากกว่าการที่ว่าจะทำให้เราเนี่ยโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยไปตลอด ยังไงก็ฟังคลิปนี้จบ ลองไปดูนะครับ หิ้งพระคุณหรือที่เก็บของขลังในบ้านเนี่ยลองไปถามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าดูก็ได้ครับว่าที่บ้านเราเนี่ย มีอะไรแบบนี้อยู่หรือไม่ คือถ้ามีเนี่ยก็ลองปรึกษากันดูครับว่าเอาไปเก็บไว้ที่วัดได้ไหมหรือเอาไปทำพิธีอะไรต่างๆได้หรือเปล่า หากไม่ได้จริงๆนี่แหละครับก็ลองคุยกันให้ดีๆก่อน ยังไงนะครับผู้ฟังทางบ้านท่านใดเนี่ยไปดูมาแล้วว่าที่บ้านเนี่ยมี ช่วยกลับมาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าที่บ้านคุณเองเนี่ยมีแบบนี้อยู่หรือไม่ คือถ้าหากมี พิมพ์เรื่องราวที่คุณเจอนะครับลองคอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้ว่า คุณกลับไปแล้วคุณเจอว่ามีผ้าห่อศพหรือมีสายสิญจน์มัตสังเนี่ยเก็บเอาไว้จริงๆ คอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าคุณเองเนี่ยมีแบบนี้อยู่ที่บ้าน บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนเก็บเองอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้าอะไรต่างๆครับที่เก็บเอาไว้ถ้าเจอเรื่องแปลกๆเนี่ยผมว่าน่าจะมาจากสิ่งนี้อย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกัน ใครที่มีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นกับตัวเองเกิดขึ้นกับคนรู้จัก สามารถส่งเรื่องราวมาได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook 1LC ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกๆคนอยู่ ยังไงนะครับในวันนี้ ลองกลับไปค้นดูที่บ้าน เผื่อว่าบางทีแล้ว เรื่องราวแปลกๆไม่ว่าจะเป็นเสียง หรือเป็นกลิ่น หรือเป็นอะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่า มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในบ้านของตัวเอง บางทีแล้ว มันอาจจะมาจากสิ่งนี้ สวัสดีครับ